เอาสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะตอนสวยๆจนบ่ายๆพี่น้อง แม่น้อยมาซื้อส้มมากินพี่น้อง หมากมีหมากหยังหมากไม้รวมหลายอย่าง
ไม่รวม
อันนี้ก็ตำหมักม่วงพี่น้อง
ยำหมักม่วง
ยำหมักม่วง นี่ก็ตำหยังเนี่ย
ตำมั่ว
ตำมั่วพี่น้อง
ตำซั่ว
มา
เมื่อกี้เราเลย
ผักหลายอย่างมาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
มาพอทิ้งมา สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
เด้อกินตำส้มนำกัน
มาเด้อพี่น้องตามสมพี่น้อง
ตำส้มเด้อพี่น้องเด้อ กินกิน
เพราะวันกินนำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
<coughs> เพราะวันท้องบ่ค่อยดี
อืม
มีตำ
แซ่บ
ตำหมักม่วง
มั่ว
อืม
หมักม่วงตำหมักม่วง แซ่บอยู่บ่
น้อย
อืม
คักๆๆเพราะวันเบิ่งยามน้ำลายไหลนำล่ะนี่ เพราะวันกินบ่ได้
ม่วงดองกัน
แซ่บๆได้แม่แม่น้อยคือบ่เอาหมักแจ่วมัน
ตัวนี้น้ำลายแตก
เนาะอืม
แซ่บแซ่บเลย
อืม นี่เลยเริ่มสมให้น้อง มันเกลือ แซ่บน้ำมันละ เบิ่งชิมอันนี้ก่อนเด้อยำหมักม่วงก่อนเด้อพี่น้อง
ฮะ
อืม อันนี้ก็10,000พี่น้องเอ้ย10,000อันนี้ก็10,000 40 บาท 4 3ก็12 120 บาทเนาะ หมด หลายอยู่ ได้หลายอย่างเอาเด้อตำมั่วเจ้าเด้อเวลาเด้อ มันจะอยากตำมั่ว มันคอยประอยากแน่พี่น้องเอ้ยมันนอนมา อืม บ่จักสิกินอิหยังอีหยาเข้าห้องน้ำนำบ่ทันแล้ว
ตำมัวป้า แจ่วแซ่บ
อืมมันแบบ
เนี่ย
เป็นแซ่บ
อืมยำบาดเป็นกินฮะ
กรุบเลย
คืนนี้หันพันเห็นสาวมนมากับ แม่ขวัญความฝันพี่น้องเช้า
มาก็แซ่บ
มาเล่นน้ำว่ะ
ทำมุนกับน้องมะนาวบ่
น้องมานากับสาวมนมา
บ่เผ็ดนำบ่
บ่เพชรบ่ได้เห็น บ่ได้ฝันกัน
กรอบๆค่ะ
ได้บ่ อืม อืม มันหมักใหญ่เพชรหมักเนาะอืม น้ำลายเหย
ลายใหญ่
กินอยู่ยังน้ำลายเหย
อดบ่ไหว
เขาย้อนคนสิบ่ได้กิน <laughs> นอกจอ
อืมหัดได้ออกหน้านี่ครับ เอามือเราได้มันจังอันนั้นเนาะ
แซ่บ
ถนัด ตำมั่ว มีหน่อไม้มียอง
5,000นี่แม่น้อย
ขอบคุณ ห้ามเอามาขางหั่นอันขายเลขของแก้วแว่นแก้วนั้น ห้างขางแซ่บเด้อมันหนาคือนั่นเด้อ
จำนะหลายๆเนี่ย
อืมหลายๆน้ำ10,000
ขายเพชรบอกกี่ที่เนาะ
เราบอกกี่ทีเลยนะ จะกินอะไรอ่ะ เอาจีจีไปใส่อะไรจบเลย นอนบ่
ดูซับยื้อ
ครับ
เต้นติ๊กต็อกอยู่
นั่งขาอยู่
หาก็ได้กินได้แบบนี้ไหมน้อย
เคยกินบ่
เคยกินเพื่อหาก็ได้กินแบบนี้นะ
บ่ แซ่บบ่เลย
แซ่บ
เพิ่นบ่เคยกินนะไม่เสี่ยวค่ะ
แม่เป๊ปซี่หาแม่เก็บให้แม่
เอาไปลูก
แม่เป๊ปซี่แม่ค่ะ
น้องนัดเข้าโรงเรียนวันใดสั่ง โอ้ วันนี้ลูก
แม่น น้องนัดเขาโรงเรียนเดือนนี้พี่น้องวันที่25พี่น้อง
ซื้อเสื้อขาวไว้เนาะ ซื้อหยังแน่
ซื้อเสื้อขาว
ซื้อซิดซื้อเสื้อ
เพราะว่าเรียนม.3 นี่จ้ะ
เสื้อเรียนใหม่หั่น
แม่น
เปิดเทอมได้อยู่ลาวอ่ะ เดือนนี้เนาะเปิดเทอมเนาะ พักเนาะ พักโควิดเดือนหนึ่ง เรียนวัน
พอทินมากได้มันหวานแบบนี้
บ่
หวานหวานหวาน
บ่จักสิกินหยัง งบจานนั้นงบจานนี้ ใจหลายเนาะ ไม่กินสมกันมีแฮง
เผ็ด จะเข้าเผ็ดนำหยังแม่ นี่นี่นี่
เผ็ดหมดทุกอันเลยนะ
มีแต่แนวไปเผ็ดหักแซ่บเลย
ผักกับไม่ล่างเอาได้แต่ตำมั่ว จานบักใหญ่ฮะ
ไม่คือหน้าดำเลย
ดำแฮงวะ เป็นว่าหน้าเขาดำบ่แม่น FC
เป็นเพชรแห้งบ่
เพชรอะไร
เป็นตาแซ่บอยู่ข้อยกินท้องมันบ่ค่อยดี
เป็นอะไร
แซ่บบ่น้องนัด เพชร โอ้ยคุยกินได้หลายเลยไหมบ่มีไผกินได้บ่ได้
เออเขาไปหาแขกได้นี่
วันเสาร์พุ่นติ
มื้ออื่น
แม่นบ่
วันศุกร์เขาเฮ็ดแต่เช้านะ
พี่น้องมื้ออื่นก็สิได้เดินทางอีกพี่น้องเอ้ย เอ้ยไปทางท่าแขกพุ่นแหละ หาลูกหาหลานพุ่นแหละเพิ่นย้ายห้องใหม่นางอ้น มื้ออื่นก็สิเดินทางแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
หลายๆแนวเนาะอันนี้เนาะ
จำรวม ได้หน่อไม้ได้ยอ
จะคือบ่ขึ้นไปมื้อนี้ได้กับพ่อทิ้งนี่
นอนหลายคืนละ
โอ้เฮือนใหม่เออ
เฮือนเราหากันแล้วเฮือนใหม่
เออแม่นแล้วแม่นแล้วมื้ออื่นไปพอดีขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นแล้วก็
มื้ออื่นกับเอาไปนอนคืนหนึ่งเอาไปนอนคืนเขาก็มา
นอนเฮือนใหม่เลยเนาะ คันไปมื้อแลงก็ได้นอนเฮือนเก่า
เออ คนแห้งให้ ไปหาแต่เมื่อคืนนี่ว่าไปหา
<laughs> ลางคนเนี่ยแฮ่งโทรหาแต่เมื่อคืนนี่พุ่นพี่น้องเอ้ยให้ขึ้นไปหาโอ้ยว่า
คนแห้งจะตายเมื่อคืนเนี่ย
โพดแฮง
ดึกก็ดึกเลย
ก็เลยบอกเพิ่นก่อนว่าเออว่ามื้ออื่นว่ามื้อนี้สิไปว่าเพิ่นก็แชตมาแต่เช้าว่าวันศุกร์จึงขึ้นมาว่าซั่น
เป็น10 โมงอ่ะ
ก็เลยท่าวันศุกร์
พหัสขึ้นมา
เออ
แรงๆวันพหัสบ่ขึ้นไปแต่เช้าบ่อันนั้นก็ได้นะขี่รถจักรทางอันนั้นได้ ท่าเดือนั่นใช่บ่มันทางท่าแขก
ทางแคมป์ของบ่
เออทางเข้มคงได้แล้วว่า
อืม
ให้ขี่ทางแกงอันนั้นนี่นะแกง
แก่งกระเบา
กระเบามัน อ้อมไปโลดแล้วว่ามันง่ายแล้วว่า
อ๋อ
ท่าบกท่าหยังอะเด้ ท่าเดือท่าบกเท่านั้นแหละเนาะ
ข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อเด้ทางแคมป์ของนี่
เพิ่นก็บ่เคยไป
ไปกลางเว็นนะกลางคืนเป็นตาย้าน
บ่หลงดอกคนทางมันเส้นเดียว
กลางคืนเป็นตาย้านนะกลางคืนนะแถวนั้น
กลางเว้นน่ะแล้วใครสิไปตอนกลางคืน
ขี่จักรไปเลยติ
เว้าค่อยๆก็ได้อย่าเว้าแรงได้
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ขอโทษหลายๆเด้อ FC ทุกคนเด้อ <laughs> ไม่น้อยก็ลืมไป
เป็นจั่งใดน้องนัทแซ่บบ่แม่เสี่ยว
แซ่บ
ไปเจียวแซ่บคักไปเจียว
แซ่บ แม่เสี่ยวเบิ่งสิได้กลับจักหน่อยนี่แหละตอนแลงๆจักหน่อยกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิกลับ
เอาไปนั่นน่ะไปแก่ปูนบ่
แซ่บอยู่
กินอะไรนะ บ่หมดนะ
โดย
ถามหาแต่พ่อบัน
ขามาที่พอวันเนาะบัดเนาะ
โดย
กินส้มมาบ่กินส้มลูก
มาแม่จีเจ้ลูก
เขาได้ก็ได้ลูกขึ้นไหม
ขึ้น
มาไหม
คำไหมลูก
บ่ขึ้นนะแม่มาไหม
กินได้บ่ลูกนั่งข้างน้องนั่งข้างไอ้นัทน่ะลูก
เอามาบ่ มึงบ่เป็นหรอก เอามาเห็นบ่
อ๋อตำซั่วจากตำซั่วแล้วตำบักพริกเนี่ยนะ
ตำชั่ว มึงม่วงบ่
พี่น้อง เบิ่งนะ อันตำซั่วมันเป็นตาย้านเลย <laughs> ตำบักพริกเลยนี่
เบิ่งคนกินซะก่อนเนี่ย
อันนี้ตำบักม่วงพี่น้องปลาผักอีเลิศคุยคักเลยพี่น้อง
ยำได้บ่มัน
อันนี้มักแซวมักเซอร์เพิ่น
ของดองจัง
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งไหมลูก นั่งกินกับเพิ่นกินได้บ่
มาน้อยๆ กินมัน
น้องน้อยมากิน
เจ็บกระเพาะ <laughs> กินบ่ได้ เอาโลดนะ ตามสบาย
พอทิ้งได้อยากอยู่
หากอยากอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นน้ำลายแตกแล้วเนี่ย หากกินบ่ได้ กินลงไปคือฮู้เลยว่าลงฮอดไสฮอดไส มันกระเพาะบ่ค่อยดี กินได้บ่เจ๊ เจ๊ สบายดี FC ก่อนลูก สบายดี อาย <laughs> บ่เคยเข้ากล้อง
บ่เคยเข้ากล้อง
สบายดีนะแม่ลูก
ลูกสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหล่าเสี่ยว
กินม่วงแล้ว
ส้มบ่ลูก
กินได้อยู่แล้วเนาะ แซ่บ กินโลดลูก
ส้มเหรอ
แม่ เอาให้แม่เจ้า คักหลาย คักหลาย
สบาย
อยากกินแต่ส้มแต่เช้าๆ บ่อยาก
แซ่บ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์
<laughs> น้องนัท
กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเลยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะพี่น้อง
คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง ขอบใจที่เบิ่งจบคลิป โอ้ย ขอบใจหลายพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย